จากหน้าไพ่นะคะ อันนี้ก็ มีเป็นน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะ น้ำมาเต็มเลยนะอ๋อมีดินด้วยนะดินพฤษภกันย์มังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุน ตุลกุมนะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่คือ ครบ 12 ราศีนะคะ เด่นๆวันอาทิตย์ The Sun นะคะ Emperor ราศีเมษนะคะ Hermit คือราศี กันย์นะนี้ Emperor เป็นคนต่างชาติได้นะคะ หรือว่าอยู่ไกลกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ออกแนว narcissist love bombing ได้นะคะ ก็คือชอบควบคุมวงการความสัมพันธ์ แล้วก็ตอนนี้นะเขาเป็นคนที่มีอีโก้เย่อหยิ่งภูมิใจจองหองหรือว่าต่างๆนะคะ ไม่รู้ว่าคุณหรือเขานะเขานะตอนนี้นะคะ มีความเรียกว่ามีอีโก้เลยนะคะอาจจะ หรือว่าเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะเป็น MD CEO ได้นะเขาอาจจะไม่แสดงออกเวลาเขา ชอบหรือรักใครนะเขาจะเป็นพวกสายเก๊กนะคะ แต่ว่าเวลาเข้าหานะคะแรก ๆ อาจจะดีนะคะให้ love bombing เต็มที่นะ แต่พอคุณเริ่มหลงกลเขารักเขาแล้วนะเขาจะ ควบคุมวงการชีวิตคุณนะคะแล้วก็คุณต้องยอมอยู่ในความสัมพันธ์ของเขานะคะก็เรียกว่าต้องยอมเขาเทิดทูนเขาอะค่ะนะคะ คุณชายไปเลยนะคะ Emperor นะคะเขาขยายด้วย The Sun กับหกไม้นะคะเขาอาจจะณตอนนี้นะคะ ได้ลูกสาวหรือว่าได้พบ ทางสว่างแห่งใหม่นะหรือได้พบรักใหม่กับคนต่างแดนได้นะคะแล้วก็มีความสมหวังในหน้าที่การงานหรือรู้สึกตัวเองเป็นที่หนึ่งในใจของคุณนะคะเมื่อได้หัวใจหรือจีบใครติดนะคะ จะรู้สึกผยองมากเลยนะเป็น The Sun มีอีโก้แล้วก็หกไม้นะคะ มีความรู้สึกว่าเอาชนะ ได้นะถ้ายิ่งจีบยากนี่ยิ่งรู้สึกโอ้โหตัวเองเป็นตัวพ่อตัวท็อปเลยนะคะหนึ่งดาบนะคะมีความเด็ดขาดที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะสี่ถ้วยนะคือเบื่อเซ็งไม่สบอารมณ์หรือว่ามีคน มามอบถ้วยให้นะคะเขาก็ไม่ได้สนใจนะคะแสดงว่าเขามีข้างหน้าแล้วนะคือคุณนะแสดงว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเจ้าชู้นะคะคนนี้ ตามด้วย King of Pentacles นะคะ King Pentacle นี่เป็นสายเปย์นะก็เหมาะกับEmperor อยู่แล้วนะคะเป็นคนประเภทเดียวกันค่ะ King Pentacle นี่หมายถึงเป็นคนนิ่งนะคะ แล้วก็สายเปย์แล้วก็เป็นเจ้าชู้เงียบนะคะเขาเรียกว่ามั่นคงนะช้าแต่มั่นคงนะกว่าจะลงหลักปักฐานกับใครนี่คิดนานนะถือเหรียญหนึ่งไว้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ Hermit ก็มานะ Hermit คือไพ่ตื่นรู้หรือว่าทบทวนหรือว่าเขาอาจจะอายุ ห่างจากคุณมากกันหรือน้อยกว่ากันนะถึง10ปีขึ้นไปเลยนะ Hermit เนี่ยเป็นไพ่ทบทวนตื่นรู้ หรือว่าเขาพิจารณาคิดอะไรนานเลยนะคะ กว่าที่จะ Action หรือว่าเดินทางมาหาหรือว่ามาจีบนะ Knight of Cups แทนไพ่เพศ LGBT ได้นะไปเรื่อยๆอ่ะคนนี้คือจีบต่อไปเรื่อยหรือไม่ก็เขาทบทวนแล้วนะคะว่าเขายังจะมอบความรักให้คุณนะคะซึ่งคุณยังมีผลต่อหัวใจเขานะคือ Queen of Cups นั่นเองนะคะ ก็ยังนั่งอยู่ในใจอยู่นะแต่ว่าติดมีอีโก้เท่านั้นเองนะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็ระวังเขาควบคุมบงการชีวิตมากไปนะบางทีอยู่ด้วยแล้วอาจจะ รู้สึกว่าทำเหมือนตัวเองเป็น พระเอกหนังอะไรประมาณนี้ก็ได้นะค่ะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ